ณ โรงเรียนแห่งหนึ่ง ในช่วงบ่ายหลังเลิกเรียน กานต์กำลังนั่งเล่นมือถือในห้องเรียนที่ยังเปิดไฟสว่างและเปิดพัดลมหมุนแรง
การทำไมไม่ปิดไฟกับพัดลมล่ะ ครูเจนเพิ่งบอกไปวันนี้เองนะว่าให้เราช่วยกันประหยัดพลังงานอ่ะ
ก็แค่ไฟกับพัดลมไม่กี่เครื่องเอง ไม่เป็นไรหรอก ไฟฟ้ามีตั้งเยอะตั้งแยะ ใช้ยังไงก็ไม่หมด
คืนนั้นหลังจากที่กานต์นอนหลับเขาก็ฝันแปลก ๆ
ทำไมฉันมาอยู่ห้องเรียน เฮ้ย เธอเป็นใคร
ฉันคือไฟฟ้าที่พวกเธอใช้อย่างสิ้นเปลืองจนฉันจะหมดพลังงานแล้ว
ไม่จริง ไฟฟ้ามีตั้งเยอะตั้งแยะ
ไม่กานต์ เธอเข้าใจผิด การผลิตไฟฟ้าต้องใช้ทรัพยากรธรรมชาติเยอะมาก ถ้าไม่รู้จักประหยัดทั้งโลกก็จะเดือดร้อน
วันรุ่งขึ้นกานต์มาโรงเรียนแล้วเล่าเรื่องที่ฝันให้เพื่อนฟัง
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละ
งั้นเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว งั้นเธอมาช่วยเราทำโครงงานเรื่องการประหยัดพลังงานในโรงเรียนดีไหม
อืม ก็ได้
งั้นเราไปปรึกษาครูเจนกันเถอะ
พวกหนูทำโครงการนี้ดีไหมคะ
ดีนะครูเห็นด้วยเลยครูจะช่วยสนับสนุนพวกเธอ เราก็เริ่มจากสิ่งง่ายๆก่อนหลังเลิกเรียนก็มาดูว่าไฟพัดลมปิดเรียบร้อยหรือยังแล้วที่สำคัญเลยเธอต้องไปอธิบายให้เพื่อนๆฟังด้วยว่าความสำคัญของการที่เราช่วยกันอนุรักษ์พลังงานเนี่ยมันเป็นยังไงพร้อมลุยไหม
พร้อมค่ะ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราเริ่มเลยเนาะไป
ถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อไม่ใช้
ปิดไฟทุกครั้งเมื่อไม่ใช้งาน
ติดสีสติกเกอร์ให้ตรงกันเพื่อใช้งานอย่างถูกต้อง
เปิดหน้าต่างรับแสงธรรมชาติ ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันได้อยู่นานขึ้นและทำให้ทุกคนรู้ว่าพลังงานมีค่ามาก
ฉันจะดูแลเธอให้ดีที่สุด
คุณก็สามารถช่วยโลกของเราได้ เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการอนุรักษ์พลังงาน เย้!